สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอด ลำเพลิน OFFlClAL ครับ คลิปแรกสำหรับมื้อนี้ครับ ฝากลงกับพี่กับน้องครับ ในบรรยากาศที่มีหม่องหลับหม่องนอนจักหน่อยมื้อนี้ <coughs> ครับ แต่ตอนนี้ยังลำบากคือห้องน้ำครับ นี่เบื้องหลังครับ การพักผ่อนของน้องๆแดนเซอร์ ทีมงานสาวน้อย ดีนะครับนี่ ที่มีโครงการให้อยู่ให้นอนจั่งซี้ดีมากเลยครับ นี่เบื้องหลังกันครับ บรรยากาศ เวลานอนกลางเว็นกลางวันก็คือนอนพักผ่อนล่ะครับ แต่ถ้าเป็นกลางคืนก็เตรียมตัวทำงานครับ แต่งหน้าสวยงามครับ สวมใส่เครื่องประดับสวยๆงามๆ แต่กลางเว็นก็ต้องมานอนพักผ่อน จากบ้านจากเมืองมาครับ จากบ้านจากเมืองมาเพื่อหาเลี้ยงชีพของแต่ละคน เลี้ยงครอบครัวแต่ละคน ส่งเงินให้พ่อให้แม่ครับ เห็นแล้วก็บางเทื่อก็ปลื้มครับ บางเทื่อก็รันทดนำครับ ผู้อย่างหนึ่งมาก็ยามเวลาที่เป็นไข้เป็นหยังมาครับ เฮ็ดงานบ่ได้นอนไห้อยู่ลางคนคิดฮอดบ้าน กินยาหายแล้วก็ทำงานต่อ ชีวิตครับ คนเฮามันก็ต้องดิ้นรนเนาะครับ บ่ดิ้นรนก็อยู่บ่ได้ เงินทองซุมื้อนี้ ถามว่าหาง่ายบ่ ก็หาง่ายครับ มันก็อยู่ที่ว่าคนสิดิ้นรนหามัน ผู้ลางคนก็ดิ้นรนหา แต่ว่าก็บ่เห็นคุณค่า ก็ไปใช้ในทางที่บ่ถูกต้อง ก็บ่มีคุณค่าคือเก่า เงินก็ได้ครับ แต่ว่าทีมงานของสาวน้อยนี่ บอกเลยว่ามีแต่คนเก่งๆ ครับ แดนเซอร์เก่าๆ นี่ สามารถตั้งหลักได้หลายคนแล้วเด้ครับ แดนเซอร์เก่าๆ เนี่ยครับ สามารถรู้จักวิธีการ รู้จักช่องทางในการทำงานครับ หนึ่ง รับจ้างกางเต็นท์แหน่ ยกลังแหน่ จะเป็นรายได้เสริม ทำงานตำแหน่งนี้ แล้วก็มาเฮ็ดงานตำแหน่งนี้ มาเฮ็ดงานตำแหน่งนี้ ผู้ลางคนสองสาม สี่ตำแหน่งก็มีครับ รายได้คืนหนึ่งก็หลายครับ ห่าลางเทื่อก็มี FC มีแฟนคลับครับ เพิ่นเมตตาครับ เพิ่นก็สนับสนุนเนี่ย อันนี้มันรถอีหยัง คือจั่งรถไฟนะ บ่แม่น นี่ครับ ทีมงาน ลูกๆ พากันนอนอยู่จั่งซี้ล่ะครับ หาเวลาพักผ่อนครับ ยายกันอยู่ เป็นโครงการใหม่ของห้างเขาเจ้าครับ โครงการใหม่ ลูกเต้าก็พากันนอนอยู่จั่งซี้แหล้วครับ รอเวลาถึงทำการแสดง พอถึงเวลาทำการแสดงครับ แต่ละคนก็ตั้งอกตั้งใจในการทำงาน ตั้งอกตั้งใจในการทำงาน เพื่อให้ได้เงินเมือตั้งครอบครัวครับ มื้อนี้ทีมงานทำการแสดงอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิครับ ตะวันนาครับ ข้างเดอะมอลล์บางกะปิ ตะวันนาครับ พี่น้องผู้ใดอยากให้กำลังใจก็มาครับ เป็นกำลังใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงนี้ครับ นี่แหละครับ ทีมงานสาวน้อย ดีครับ มื้อนี้มีหม่องให้นอนครับ มีหม่องให้หลับให้นอน เย็นสบาย ลมพัดลมลวงดีครับ ลมลวงสวยสวยดี ลมพัดเย็น <coughs> ลมพัดเย็นสบาย อยากไปเลย เย็นมาก เย็นมาก เย็นสบาย ครับ บรรยากาศรถบัสเฮาจอดอยู่นี่ครับ แต่ว่าเวทีเนี่ยตั้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ เวทีตั้งอยู่ข้างเดอะมอลล์ ครับ เวทีตั้งอยู่ข้างเดอะมอลล์นี่ครับ เห็นนั่งร้านกำลังขึ้น มื้อแลงอยู่นี่ครับผม ข้างเดอะมอลล์บางกะปิครับ เอฟซี พี่น้องผู้ใดอยากม่วนครับ มาครับ มา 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 มาเลยครับ นี่ทีมงานเฮาฮอดแต่เช้าเลยครับ ตอนนี้นอนพักผ่อนอยู่แถวนี้แหละครับ บางคนก็ไปนอนอยู่บ้านหมู่บ้านญาติครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับผม ฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ